อ่ะนี่ค่าจ้างแก
ครับพี่เดี๋ยวทีหลังมีอะไรเรียกใช้ผมอีกนะครับ
เสร็จแล้วก็ไปไป
เฮ้ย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  เอ้า เฮ้ย รถจะมาดับอะไรตอนนี้วะ ดับถูกที่ถูกเวลาจริงๆเลยเนี่ย เป็นอะไรของมันวะเนี่ย โอ้ย หม้อน้ำก็ปกตินี่หว่า ดับได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย มาได้ไงวะเนี่ย โอ้ ถึงว่ารถถึงดับ เฮ้ย ทุเรียนมาได้ไงวะเนี่ย แต่ก็ดีถือว่ากินทุเรียนฟรี เอาเฮ้ยรถฉันเฮ้ยหยุดด้วยเฮ้ยหยุดด้วย เฮ้ยเอารถขึ้นมาด้วย โอ้ย รถฉัน เอารถฉันขึ้นมาด้วยหัวขโมย เฮีย รถเสียตี ตามมาถึงนี่เลยวะ หลบก่อนดีกว่า
หายไปไหนแล้ววะ
เออผมเห็นมันขับไปทางนี้ครับนายมันคงจะไปไหนได้ไม่ไกลหรอกครับ
เออ รีบตามหามันให้เจอนะ ถ้าวันนี้กูไม่ได้คิดบัญชีกับมันนะ กูไม่กลับแน่
เฮ้ย นายครับ นั่นมันไอ้ไอ้ลูกหนี้ที่หลบหน้านายเนี่ยครับ
ไอ้ไอ้ไอ้
สวยละเจ้านี่เพ่นก่อนดีกว่า
เฮ้ยหยุดนะเว้ยไอ้
มันมันไปนู่นแล้วเอาไงดีครับนาย
ตามไปสิวะ ถ้ามันไม่ใช้หนี้กู กูจะคิดบัญชีเอาเลือดหัวมันแทน ไป เร็ว
เออได้ได้ครับ
นี่เราโชคดีหรือโชคร้ายวะเนี่ย เอาไงต่อดีวะเนี่ย แต่โชคดีนะที่รถเราน้ำมันใกล้จะหมดคงไปไหนไม่ได้ไกลหรอกมั้ง งั้นไปทางลัดดีกว่า
โถ่นึกว่าจะแน่ <laughs> เฮ้ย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 เอ้าเฮ้ย เฮ้ย รถเป็นไรวะ จู่ๆก็ดับอะ เชี่ยเอ้ยน้ำมันหมดขับรถภาษาบ้าเลยของมันปะเนี่ยไม่ยอมเติมน้ำมันเนี่ยโอ้ยปล่อยให้หมดได้ไงวะ ทำไงดีวะเนี่ยอุตส่าห์ขโมยมาได้แล้วทิ้งไว้ก็เสียดายอะ โถ่เข็นก็เข็นวะ เฮ้ย
เฮ้ยนั่นนั่นไงมันอยู่นั่นไง
ใช่เหรอครับนาย
ก็ใช่สิวะ ฉันจำรถมันได้และอย่างหนึ่งมันเอารถคันเนี่ยมาค้ำเพื่อขอกู้เงินจากฉันทำไมฉันจะจำไม่ได้
ถ้างั้นจัดการมันเลยไหมครับนาย
โอ้โห โอ้ย ลูกนี้ให้สองมาด้วยดีกว่า จะได้มีคนช่วยเข็น โอ้ยโคตรเหนื่อยเลย โอ้ย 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 เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย
จะหนีไปไหนไอ้
เฮ้ยฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ฟังฉันก่อนดิวะคือฉันไม่ใช่หรอก
ฉันไม่ฟังเว้ย ฉันให้โอกาสแกเนี่ยใช้หนี้มาตั้งหลายครั้งแล้ว แต่แกเลือกที่จะหลบหน้าฉัน มันก็ต้องโดนคิดดอกเบี้ยแบบนี้แหละ นี่ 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 นี่
เจ็บเอา
เฮีย โดนกระทืบขนาดนั้นเลยเหรอวะ อย่างน้อยไอ้หัวขโมยนั่นก็ได้รับบาทาแทนฉันเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ยอมแล้วฉันยอมแล้ว
หยุด
ยอมแล้วกลัวแล้ว
ใครที่คิดจะเบี้ยวหนี้ฉัน มันต้องเจอแบบนี้แหละ ไอ้นัทเอาถุงดำออก เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ไอ้นี่หว่า
โอ้ ก็บอกว่าไงว่าไม่ใช่อ่ะ
แล้วนี่ไอ้หายไปไหนวะ แล้วทำไมอ่ะมาปล่อยรถให้อยู่กับคนอื่น
เอาไงดีครับนาย เรากระทืบคนผิดแบบเนี้ย มันจะแจ้งตำรวจจับเราหรือเปล่าครับ
อันนี้แกเป็นอะไรไก่ไอ้
คือเออคือฉัน
คืออะไรพูดแบบสิวะ
เออ
เอ้ยหรือหรือว่าแกเป็นขโมย
ไม่ไม่ใช่ขโมยไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลยอ่ะ
ร้อนตัวขนาดเนี้ยผมว่าใช่แล้วนาย แถวนี้ทางเปียกซะด้วย
นัด จับตนไว้ก่อน
เอาไงต่อดีครับนาย
ถ้ามันเป็นขโมย ก็จับมันส่งตำรวจสิวะ
ฮะแล้วเรื่องไอ้ล่ะครับ
ตอนเนี้ยรถมันก็อยู่กับเราแล้ว ถ้ามันไม่เอาเงินมาใช้หนี้ฉันก็ไม่สนแล้วละเว้ย ฉันจะยึดรถมันแทน อย่าลืมสิ ว่ามันเนี่ยเอารถคันนี้มาค้ำตอนที่ไปกู้เงินกับฉัน
จริงด้วยครับนาย แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องเปลืองแรงครับนาย
เฮ้ย เดี๋ยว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 ก่อนครับเสียเดี๋ยวครับเสีย เสียจะเอารถฉันไปไม่ได้นะครับเสียนั่นมันรถทำมาหากินผมเลยนะครับเสีย
โอ้โหโผล่หน้ามาทีนายไอ้ ฉันนึกว่าแกจะหลบหน้าฉันไปตลอดชีวิตซะอีก
เสียครับ ผมขอเวลาเสียอีก ห้าวันได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะหาเงินมาคืนเสียทุกบาททุกสตางค์เลยครับเอาทั้งต้นทั้งดอกเลยนะครับ เสียให้โอกาสฉันเถอะนะครับขออย่างเดียวครับ เสียอย่าเอารถผมไปเลยนะครับขอร้องนะครับ
เฮ้ย ฉันให้โอกาสแกมาหนึ่งปีแล้ว แกคิดหรือว่าฉันจะเชื่อแกง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะเว้ย ฉันจะยึดรถของแก ฉันจะให้เวลาแกอีกห้าวัน ถ้าแกหาเงินมาใช้หนี้ฉันไม่ได้เนี่ย ฉันจะเอารถของแกเนี่ยขายเพื่อเอาเงินมาใช้หนี้ฉันเอง
ฮะ โอ้โหเสีย
แกต้องขอบใจฉันนะเว้ยที่ฉันช่วยจับโจรที่ขโมยรถแกมา แต่ฉันก็ต้องขอบใจมันเหมือนกันที่ทำให้ฉันเนี่ยยึดรถแกมาได้
โอ้เสีย ให้โอกาสผมอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับนะครับเสีย
ไม่เว้ย
โอ้ยอย่าเพิ่งทะเลาะกันได้ไหม ก่อนอื่นเดี๋ยวพาจะไปหาหมอก่อนดีวะโอ้
โอ้ยหัวขโมยเลย ขโมยรถคนอื่นยังมีหน้าให้พาไปหาหมออีก แกเลย ฉันเลยโดนยึดรถเลยเนี่ย
ไอ้นัท เอ็งเอาไอ้ขโมยเนี่ยส่งไปให้ไอ้ไอ้มันจัดการซะ แล้วแกนัท เอ็งขับรถของไอ้ไอ้ไป ส่วนฉันเนี่ยจะไปขับรถอีกคันหนึ่ง ไป
โห หมดกัน รถฉันโดนยึดเลยเนี่ย พวกแกเลยเนี่ย
โอ้ย แล้วฉันรู้ว่าฉันขโมยรถแกแล้วฉันจะโดนกระทืบแบบนี้ล่ะยังไม่ขโมยแต่แรกแล้วเว้ยโถ่ก่อนด่าฉันเนี่ยพาไปหาหมอก่อนได้ไหมวะ
ไม่เว้ย ยิงแกต้องไปโรงพัก
โอ้ยสวยเลยขนาดนี้วะเนี่ย
ไป
ไม่ไปอะ